สวัสดีค่ะวันนี้จะมาแนะนำภาพยนตร์ไทยเรื่องตี๋ใหญ่ฤกษ์ดาวโจร นำแสดงโดยอาโปณัฐวิญญ์รับบทตี๋ใหญ่ โมสวิศรุตรับบทฤกษ์ ก้าวสุภัสรารับบทดาว โจ๊กอัครินทร์รับบทสารวัตรจักรรัตน์ บอกเล่าเรื่องราวของตี๋ใหญ่กับฤกษ์ที่เกิดในฤกษ์ดาวโจรสุดท้ายก็กลายมาเป็นจอมโจรผู้ยิ่งใหญ่ เป็นเรื่องราวของตี๋ใหญ่และฤกษ์ที่เป็นจอมโจรที่ทางการต้องการตัวมากที่สุด เขาสร้างตำนานการปล้นจนมีรางวัลนำจับสูงที่สุดในประเทศไทย ตี๋ใหญ่เป็นคนที่มีคติใช้ชีวิตให้เหมือนกับไม่มีวันพรุ่งนี้ เขาได้ร่วมมือกับฤกษ์เพื่อนสนิทที่มีบุคลิกสุขุมเยือกเย็นผู้เป็นคนคอยวางแผนการปล้นให้กับตี๋ใหญ่ ทั้งคู่กลายเป็นโจรที่เลื่องลือเพราะเกิดในดาวโจรและมีความสามารถในการใช้คาถาอาคมที่เก่งกาจ เพราะมีความสามารถในการใช้อาคมและการวางแผนอันชาญฉลาดทำให้พวกเขาหลบหนีจากการจับกุมของตำรวจได้ทุกครั้ง แต่แล้วเรื่องราวกลับไม่ง่ายอย่างที่คิดเมื่อพวกเขาได้เจอกับดาวสาวสวยประจำซ่องที่เข้ามาเปลี่ยนชีวิตของทั้งคู่ เพราะฤกษ์ดันไปตกหลุมรักดาวและต้องการวางมือจากการเป็นโจร ตอนแรกตี๋ใหญ่ก็ไม่เห็นด้วยแต่สุดท้ายก็ยอม พวกเขาได้วางแผนการปล้นเป็นครั้งสุดท้ายก่อนการวางมือ ในขณะเดียวกันสารวัตรจักรรัตน์ตำรวจหนุ่มผู้โด่งดังในการจับดาวร้าย ก็ได้วางแผนการเพื่อล่าตัวตี๋ใหญ่ โดยใช้แผนโจรทำลายโจร คือวางแผนให้ตี๋ใหญ่กับฤกษ์แตกคอกันเอง เรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อไปก็ต้องไปดูกัน เป็นแนวดราม่าแอคชั่นที่ดูสนุกฉากต่อสู้คือมันมากดูแล้วน่าตื่นเต้นสุดๆ มีความพีเรียดหน่อยๆ เป็นยุคที่โจรมีอาคมกำลังรุ่งเรือง เนื้อเรื่องมีความเข้มข้นแต่ก็ไม่ได้เครียดมาก ดูแล้วอยากรู้ว่าจุดจบของทั้งคู่จะเป็นอย่างไร ออกอากาศทาง Netflix เริ่มวันแรกวันที่ สิบสาม พฤศจิกายนนี้ค่ะ